ครับ วันนี้อยู่กับช่องแดนอีสานแชนแนลนะครับ วันนี้เรามากินข้าวกันครับผม ตำแตงแสนอร่อยครับผม แล้วก็ฮอทดอกกับปลาส้ม แล้วก็พะโล้ แล้วก็คุณแม่บุญโฮมครับ ดูเราจะกินตำแตงว่าอร่อยไหมครับ ถ่ายให้หน่อยดิ นี่ครับ คือตำแตงของเราเอง เราต้องใช้ช้อนกลาง เพราะเรามีมารยาท เห็นไหม นี่ครับ ใส่ปลาร้าอย่างแสนอร่อยอร่อย อร่อยจริงๆ ถ่ายดูไอ้หอด้วย อร่อยพี่น้อง อร่อย แซ่บอีหลี ฉายานี่ครับ น้ำปลาแดกท่าน แซ่บอีหลีครับ งานนี้ไม่ได้ใส่ช้อนกลางดูได้บาทนี่ ปลาส้มตัวยังไงครับ นี่คือปลาส้มครับ แซ่บอีหลีครับพี่น้องเอ้ย บ่อยากเว้าเลยงานนี้ อ่ะ ลองกินดูอ่ะ ไม่เชื่อ ปลาส้ม ออกมันๆ เลยอ่ะ ปลาส้มคือเนื้อเป็นจังซี่วะ เอามือหยิบเอาก่อนนะ ต้องใส่มืออย่างเดียวแหละ จิ้มกับน้ำปลาแดกครับ นี่น้ำปลาร้า รสชาติอร่อยดีเลย เผ็ดน้อยๆ ครับพี่น้อง ครับ แล้วก็ตักคำใหญ่ๆ ใส่เลย มุมแล้วครับนี่คือ แซ่บอีหลีครับ แซ่บอีหลี แซ่บอีหลี ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับเด้อ